วันนี้ นะครับมี คอนเทนต์ในเรื่องของ Vigo Champ เกียร์ห้า speed มีปัญหานะครับเกียร์กระตุก นะครับแล้วก็อืดไม่มีแรง ลากรอบ วืดวือวืดวือตลอดนะครับแล้วก็มีอาการกระตุกกระชากไม่มีแรงด้วยนะครับมาดูสาเหตุที่เกิดขึ้นคันนี้ผู้ใช้รถนะครับ เข้ามารับบริการที่ธนดลนะครับที่ศูนย์ซ่อมของช่างดลนะครับแล้วก็มาแจ้งอาการนะครับเบื้องต้น ตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์แล้วนะครับไม่พบ fault code ที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า นะครับแล้วก็ตรวจสอบยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วรวมถึงยางยอย เพลากลาง ตุ๊กตาเพลากลางตรวจสอบแล้วไม่พบปัญหาเสื่อมสภาพ นะครับ สำหรับท่านที่พบปัญหานะครับเวลาเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์มีอาการกระตุกในรถตระกูล Toyota Fortuner ตระกูล Toyota Vigo ที่ใช้เกียร์ automatic ทั้งในสี่ speed และห้า speed นะครับถ้าพบปัญหาเกียร์เวลาเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์มีอาการจับแรง หรือเกียร์ถอยหลังมีอาการกระตุกแรงนะครับให้ตรวจเช็คก่อนเลยยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ นะครับยางยอยเพลากลาง ตุ๊กตาเพลากลาง นะครับลูกปืนกากบาทเพลากลาง นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายระยะรุนเฟืองท้ายนะครับจะพบมีอาการกระตุกกระชากแต่คันนี้ตรวจสอบอย่างเรียบร้อยแล้วไม่พบปัญหา นะครับดังกล่าวยอยเพลากลางปกตินะครับกากบาทเพลากลางปกติเฟืองท้ายปกติ นะครับยางที่เครื่องเกียร์ปกติ เอาคอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านโค้ด ไม่มี fault code เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเลย นะครับแต่มีปัญหาเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองกระตุกแรง นะครับแล้วก็ลากรอบ รอบสูงเลยกว่าจะเปลี่ยนเกียร์ช้าแล้วมีอาการกระตุกกระชากด้วยนี่คือปัญหาที่พบในเกียร์วีโก้แชมป์ ห้า speed คันนี้ นะครับ ทำการตรวจเช็ค ด้วยคอมไม่พบจึงแจ้งผู้ใช้รถว่าจะต้องผ่าเกียร์ เพื่อมาพิสูจน์ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร นะครับก็ตรวจสอบพบนะครับมีเศษโลหะ คันนี้เจ้าของรถไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาใหม่แล้วนะครับแต่อาการเหมือนเดิมไม่หายนะครับก็พบเศษโลหะใต้ท้องอ่าง ให้มินมาดูใกล้ๆนะครับ พบเศษโลหะใต้ท้องอ่างนะครับแล้วก็เศษสกปรกที่ยังพอมีเหลือสภาพอยู่เพราะว่าคันนี้ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มานะครับเปลี่ยนแล้วก็ยังอาการเดิมมีอาการกระตุกนะฮะพบเศษโลหะและสิ่งสกปรก นะครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ในเกียร์ลูกนี้นะครับจึงทำการตรวจเช็คชุดผ้าคลัตช์นะครับ ก็พบว่าชุดผ้าคลัตช์และระยะ clearance ของหม้อคลัตช์ นะครับเสื่อมสภาพในตัวผ้าคลัตช์ด้วยนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ วีโก้คันนี้ใช้งานมาเกือบ สองแสน กิโล นะครับพบปัญหานี้นะครับเพราะนั้น หัวใจสำคัญเลยนะครับถ้าไม่อยากให้เกียร์ automatic ของท่านอายุสั้น แนะนำให้ดูแลของเหลวให้ดี นะครับสามวิธีด้วยกันนะครับในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโตเมติกในรูปแบบแรงดันวิธีหนึ่งครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดน็อตอ่าง ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีสองเปิดอ่างเกียร์ พร้อมกับเปลี่ยนกรองเกียร์ หรือล้างทำความสะอาดกรองเกียร์นะครับรุ่นนี้กรองเกียร์จะเป็น จะเป็นมุ้งจะเป็นผ้ามุ้ง นะครับจะเป็นผ้ามุ้งสามารถล้างได้นะครับแต่ถ้าสกปรกมากๆเนี่ยสิ่งสกปรกมันจะไปติดอยู่ตามครีบ นะครับเปลี่ยนดีกว่าหรือจะล้างก็สุดแล้วแต่งบประมาณถ้าเปลี่ยนได้ก็จะดีเพราะสิ่งสกปรกเนี่ยพวกขี้คลัตช์เนี่ยมันจะไปติดอยู่ตามตะเข็บครับ มันล้างออกไม่หมด ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะดีแต่ถ้าอยากประหยัดก็ล้างเอาเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตะแกรงลวด นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับวิธีที่สองเนี่ยเปิดอ่างเปลี่ยนกรองหรือล้างกรองนะจะสามารถดูแลได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและวิธีสุดท้ายวิธีที่สามเปิดอ่างเปลี่ยนกรองหรือล้างกรองพร้อมกับ flush and fill เกียร์เต็มระบบ หรือฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เต็มระบบวิธีที่สามจะดูแลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าสองวิธีแรก นะครับท่านที่ใช้งานในกรุงเทพนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ปีละหนึ่งครั้งหรือ สองหมื่น กิโล ใช้เยอะเปลี่ยนตามเลขกิโลใช้น้อยเปลี่ยนตามอายุปี ท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองสองปีหรือ สี่หมื่น กิโล ใช้เยอะเปลี่ยนตามกิโลใช้น้อยเปลี่ยนตามอายุปี เพื่อให้รถของท่านมีอายุการใช้งานในระบบเกียร์ที่ยาวนานนะครับอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ หัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์มาซ่อมครับหัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับแนวทางการซ่อมนะครับสำหรับ วีโก้แชมป์ ห้า สปีดคันนี้ ถ้าต้องการประหยัดสามารถเปลี่ยนเฉพาะชุดผ้าคลัตช์ บางชุดที่เสื่อมสภาพสามารถทำได้ไหมทำได้ แต่การรับประกันก็จะน้อย นะครับรุ่นนี้นะครับชุดประเก็นชุดผ้าคลัตช์แล้วก็มีชุดลูกสูบด้วย นะครับที่ต้องดูแล ถ้าต้องการซ่อมแบบ Complete Overhaul ทำได้ไหมทำได้ทำอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับผู้ใช้รถเนี่ย คุยกับช่างดลละแล้วก็อนุมัติซ่อมแบบ Complete เลยเพราะว่าต้องการใช้งานอีกยาว นะครับอีกห้าปีสิบปียาวๆเลยนะครับช่างดลก็เลยแนะนำว่า Complete Overhaul นะครับทำอะไรบ้างคันนี้เปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์ใหม่ทั้งหมด นะครับเปลี่ยนชุดลูกสูบภายในเกียร์ทั้งหมด O-ring seal ring ประเก็นต่างๆเปลี่ยนใหม่หมด นะครับแล้วก็ล้างวาล์ว body ทำความสะอาดสมองเกียร์ทั้งหมด กรองเกียร์เปลี่ยนใหม่ น้ำมันเกียร์นะครับเลือกใช้เกรดพรีเมียมคุณภาพสูง นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ผ่า ที ซี เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ รวมถึงติดตั้ง ที โอ ซี ครับ Transmission Oil Cooler ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำนี่คือติดออยเกียร์ด้วยนะครับ Complete Overhaul เฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับ รับประกัน สาม ปี เพราะฉะนั้นอย่าให้ระบบเกียร์ของท่านได้รับความเสียหายเลยครับ ดูแลบำรุงรักษาด้วยการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์จะดีกว่านะครับ ท่านที่มีปัญหารถยนต์นะครับ สามารถโทรสายสด ถามตอบปัญหารถยนต์ในรายการ Master Car นะครับ ทุกวันพฤหัสเวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ทุกวันเสาร์ครับ เวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันเสาร์เนี่ย จะสามารถดูได้ สาม ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง Facebook Fanpage ช่างดล Master Car ช่องทางที่ สอง ช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car ช่องทางที่ สาม ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับ ก็วันเสาร์จะเป็น สาม ช่องทาง สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ กดติดตามไลฟ์สดได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆ ช่างดลจะมาไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่